สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับใครใครก็เข้าครัวอีกแล้วนะครับวันนี้ครับมีเมนูเครื่องดื่มนะครับที่ทานแล้วสดชื่นนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าสูตรนี้เนี่ยอาร์มเข้าเว็บไซต์ดูนะครับแล้วก็เห็นที่แบบว่าเมืองนอกเขาชอบทำทานกันนะฮะอาร์มก็เลยแบบว่าประยุกต์แล้วก็ปรับเปลี่ยนสูตรเล็กน้อยนะครับเพื่อให้ถูกปากสำหรับคนไทยหรือว่าพวกเราทานกันนะครับรับรองว่าเมนูนี้นะครับจะเหมาะสำหรับคนที่ชื่นชอบทานพวกเชอร์รี่แล้วก็สับปะรดมากๆเลยนะครับซึ่งพันธุ์ตัวนี้นะครับอาร์มขอตั้งชื่อว่าเมนูพันซ์เชอรี่สับปะรดนั่นเองครับรับรองว่าอร่อยสดชื่นแน่นอนเดี๋ยวก่อนอื่นเราไปดูส่วนผสมกันครับว่ามีอะไรบ้าง ส่วนผสมของเมนูพันซ์เชอรี่สับปะรดนะครับมีด้วยกันเพียงเท่านี้เองครับอย่างแรกเลยก็คือน้ำสับปะรดครับซึ่งน้ำสับปะรดเนี่ยจะอยู่ในแผนกแช่เย็นนะฮะที่เป็นทั้งแบบพาสเจอไรส์นะครับหรือว่าจะมีแบบ UHT ก็ได้หาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปเลยนะครับอย่างที่2ก็คือน้ำเชื่อมครับซึ่งน้ำเชื่อมเนี่ยเป็นน้ำเชื่อมที่ดองตัวเชอรี่นะครับหรือบางคนจะเรียกว่ามาราชิโน่นะครับเชอรี่นั่นเองนะฮะอันนี้ก็หาซื้อได้ตาม ซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปเลยนะครับจะอยู่ในแผนกเบเกอรี่นั่นเองนะครับซึ่งน้ำเชื่อมเนี่ยก็คือน้ำเชื่อมที่ดองเชอรี่แล้วก็แบ่งออกมานะครับ น้ำอัดลมครับอันนี้ก็จะเป็นกลิ่นแบบ citrus นะครับหรือว่ากลิ่นแบบธรรมดา plain ๆใสๆแบบนี้เลยนะครับอันนี้ก็หาซื้อได้นะครับร้านสะดวกซื้อก็มีขายนะครับมีหลากหลายยี่ห้อขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมเลือกใช้ได้เลยนะฮะ เชอรี่ครับ สับปะรดหั่นเป็นเสี้ยวๆเป็นชิ้นๆแบบนี้เลยนะครับอาจจะติดเปลือกนิดนึงนะครับเพื่อตกแต่งให้สวยงามและสุดท้ายนะฮะน้ำแข็งนั่นเอง ถ้าเพื่อนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยครับ โอเคครับเรามาเริ่มทำเมนูพันซ์เชอรี่ pineapple นะครับหรือว่าจะเป็นพายเชอรี่สับปะรดนั่นเองนะครับซึ่งเมนูนี้นะครับก็จะมีความเปรี้ยวซ่านะครับจากตัวน้ำสับปะรดนะฮะแล้วก็ น้ำเชื่อมหวานจากตัวน้ำเชื่อมเชอรี่นะครับมาราชิโน่นั่นเองนะฮะโอเคขั้นตอนแรกเดี๋ยวเราจะมาเตรียมตัวพ็อปที่จะมาตกแต่งก่อนนะฮะ ตัวสับปะรดที่เราจะเลือกใช้วันนี้นะครับก็เป็นสับปะรดที่ไม่ได้หั่นตัวเปลือกนะครับ นี่ก็ซึ่งตัดให้เป็นตัวสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเอามีดเนี่ยมาทำเป็นรอยนิดนึงครับเพื่อที่จะไปเสียบกับตัวแก้ว นี่ทำให้ดูก่อน เสียบลงไปข้างๆแบบนี้นะครับพอให้เขาอยู่นะฮะ ปั๊บนี่แบบนี้โอเคทำไว้เลยก็ได้เนาะ อีกอันหนึ่ง เอาชิ้นแบบสวยๆหน่อย เสียบลงไป นี่เรียบร้อยแบบนี้แล้วอ่ะงั้นทำเลยแล้วกันนะครับ3แก้วเยอะไปไหมโอเคนะฮะโอเค จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะเอา น้ำแข็งนะครับใส่ลงไปก่อนเอ้ยไม่ใช่สิเราต้องใส่น้ำเชื่อมก่อน น้ำเชื่อมใส่ลงไปข้างล่างนะครับ แบ่งกัน แก้วละออนนะฮะ โอเคไหม โหหกเป็นทางเต็มเลย โอเค ขอเช็ดนิดนึงนะครับ เก็บมีดให้เรียบร้อย น้ำเชื่อมนะครับใส่ให้เต็มแก้วแบบนี้แล้วจากนั้นเราก็ใส่น้ำแข็ง ให้เต็มแก้วแบบนี้ วันนี้นะครับแก้วที่อาร์มเลือกใช้เนี่ยค่อนข้างเล็กนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีแก้วที่บ้านทรงใหญ่ก็คูณ2สูตรไปเลยนะครับ โอเค เอา ไป กดลงไปหน่อย อ่ะเรียบร้อยแบบนี้นะครับต่อไปเดี๋ยวเราก็จะเอาน้ำสับปะรดนะครับใส่ลงไป น้ำสับปะรดตกตะกอนนิดนึงนะฮะเทน้ำสับปะรดลงไปครับ ประมาณเศษ1/3ของแก้วนะครับอย่างละเศษ1/3ก็มีอยู่3อย่างที่จะใส่ลงไปและสุดท้ายนะครับก็เป็นตัว น้ำ อัดลมนะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยเวลาอาร์มใช้อาร์มก็จะใช้เป็นพวก โซดาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับแต่วันนี้เราจะเพิ่มความหวานลงไปด้วยนะครับนั่นก็คือตัวน้ำอัดลมกลิ่นซิตรัสนะครับ ขวดสีเขียวๆแบบนี้นะครับ เทลงไป ก็จะกลายเป็น layer แบบนี้นะครับปิดฝาแช่ เหมือนเดิม แล้วก็ตกแต่งสุดท้ายด้วยเชอร์รี่ครับ วางเข้าไปข้างบนเอาลูกเล็กๆนี่อีกสักลูกหนึ่ง แบบนี้ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับเมนูพันซ์เชอรี่สับปะรดนะครับพร้อมกัน3แก้วแบบนี้เลยนะครับถ้าจะทานก็เสียบหลอดได้เลยแต่วันนี้อามยังไม่เสียบนะฮะเพราะว่ายังไม่ได้ทานเนาะโอเคแต่เมนูนี้นะครับสามารถทำแล้วก็คนผสมรวมกันจัดเป็นเหยือกก็ได้นะครับหรือว่าจะจัดให้เป็นสวยงามก็คือทำให้เป็นชั้นๆแบบนี้ก็จะทำให้คนทานเนี่ยได้อรรถรสในการทานมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับและเมื่อคนไหนนะครับอยากทราบอัตราส่วนผสมและวิธีทำอย่างละเอียดก็สามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ foodtravel.tv นะครับวันนี้ขอตัวลาเพื่อนไปก่อนกลับมาพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ